5 วิธีเสริมดวง สำหรับชาวราศีพิจิกและราศีอื่นๆ เปิดรับโชคลาภให้เร็วขึ้น วิธีแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน เสริมดวงโชคลาภและสุขภาพ สวัสดีครับ ท่านผู้มีบุญทุกท่าน โชคดีแล้วที่ท่านได้มาเปิดดูคลิปนี้ วันนี้ผมขอนำเสนอวิธีการทำบุญและทำทานแบบง่ายๆ สำหรับชาวราศีพิจิกและราศีอื่นๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อผลักดันและเปิดรับโชคลาภให้ได้เร็วขึ้น วิธีแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน เสริมดวงโชคลาภ และช่วยหนุนสุขภาพ ผลบุญหนุนนำ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นโดยเร็วพลัน เรามาเริ่มต้นด้วยวิธีแรกวิธีที่1นะครับ ข้อแรกคือ การทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียง การปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า การทำบุญเสริมดวงแบบนี้ จะหนุนนำในด้านอายุยืนและสุขภาพแข็งแรง ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ เหตุแห่งบุญ คือ เราได้ช่วยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ช่วยต่ออายุให้กับผู้ปลดปล่อย วิธีการคือ เราต้องไปตลาดสด หาเขียงปลาหรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เพื่อนำไปเป็นการประกอบทำอาหาร ซึ่งโดยส่วนมากแล้วก็เราจะซื้อปลาไปปล่อยกันเป็นหลัก แต่หากเราต้องการปล่อยอย่างอื่นด้วย เช่น ปลาไหล หอย กบ หรือสัตว์ต่างๆที่อยู่เบื้องหน้าเราที่กำลังจะถูกฆ่า และนำไปประกอบอาหาร เราสามารถซื้อและนำสัตว์เหล่านี้ไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติ สัตว์เหล่านี้ที่เราได้ช่วยเหลือไว้ก็จะมีชีวิตต่อและแพร่ลูกแพร่หลาน ผลบุญในการกระทำครั้งนี้จะช่วยยืดอายุของผู้ปลดปล่อย ให้มีชีวิตยิ่งยืนนานเพิ่มขึ้น ใครที่ดวงจะถึงฆาตก็จะแคล้วคลาด ช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรง หากจะเกิดอุบัติเหตุก็จะแคล้วคลาดไปในที่สุด มาต่อข้อที่2กันเลยนะครับ สำหรับ วิธีเสริมดวง ให้ดวงของเรามีโชคลาภได้เร็วขึ้นในข้อที่2คือการให้ทาน การให้ทานไม่จำเป็นจะต้องไปวัดหรือทำกับพระเสมอไป เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น วันนั้นเราบังเอิญเดินผ่านจุดที่เขารับบริจาค เงินซื้อโลงศพ ให้สำหรับศพไร้ญาติ ให้เราทำการบริจาคตามกำลังของเรา วันนั้นตัวกับผมเอง ก็เคยหยอดไปบริจาค ในจำนวนเงิน 20 บาท บริจาคโดยไม่ตั้งใจและไม่ทันได้คิดอะไร และก็เป็นความบังเอิญมาก ที่ในงวดนั้นผมได้ถูกหวยเลขท้าย2ตัว อาจจะเป็นเพราะความบังเอิญนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านจะพิจารณา การให้ทานโดยซื้อขนมของใช้ให้เด็กผู้ด้อยโอกาส หรือเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ เด็กกำพร้า เราควรหาโอกาสทำ เพื่อที่จะเร่งให้เราประสบความสำเร็จและมีความสมหวังได้เร็วยิ่งขึ้น ได้พลังความดีและแรงส่งจากผลบุญของเด็กๆเหล่านั้น หมั่นทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ คนที่เดือดร้อน ผู้ประสบภัยต่างๆ หรือบ้านพักคนชรา สถานสงเคราะห์ต่างๆ บริจาคข้าวของที่จำเป็น เครื่องใช้ อาหาร ยารักษาโรค ตามกำลังทรัพย์ของตัวเอง เอาที่ตัวเองสบายใจและไม่เดือดร้อนจะดีที่สุด หรือแม้แต่การบริจาคเสื้อผ้า สิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ให้กับผู้อื่น ก็นับว่าเป็นการทำบุญครับผม มาถึงข้อที่3นะครับ ข้อที่3คือ การรักษาศีล การรักษาศีล ก็นับว่าเป็นการได้ทำบุญแล้วครับ ดังนั้น พยายาม หมั่นรักษาศีลกันให้ได้ ถ้าหากศีล8มันยากเกินไป อย่างน้อยก็ขอให้รักษาศีล5ให้ได้เป็นประจำ ด้วยอานิสงส์เหล่านี้ จะส่งผลดีกับตัวเรา และทำให้เราได้รับบุญกุศลด้วย คิดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ และทำแต่สิ่งดีๆ รู้จักปล่อยวางมองโลกในแง่ดี และหากมีคนมาขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม หากเราสามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว ก็ควรช่วยเหลือเขาไปด้วยความเต็มใจนะครับ จะเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราเอง หาเวลานั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที และสวดมนต์บทอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่เมตตา บทพุทธคุณ อิติปิโส คาถาชินบัญชร หรือการนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองก็ได้ หากเราสวดไม่เป็น หรือจะใช้การเปิดฟังบทสวดได้จากอุปกรณ์โทรศัพท์ของเราก็ได้ เพราะการถือศีลได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการบริจาคให้ทาน มาถึงข้อที่ 4 ข้อ 4 คือ การร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ และการช่วยเหลือผู้ที่ถูกบ้านไฟไหม้ จะได้อานิสงส์แรงมาก การช่วยเหลือสัตว์ใหญ่ หรือการฟื้นฟูชีวิตคืนสู่ชีวิตใหม่ และรอดจากความตายก็ดี การมีชีวิตรอดจากการตาย รอดจากการถูกไฟไหม้บ้านก็ดี เป็นการตั้งต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตโดยเฉพาะ ชาวราศีพิจิก คือการรอดตายแล้วเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลา เหมือนแมวเก้าชีวิต ชาวราศีพิจิกดวงจะแข็งมากๆ ถึงจะโดนทดสอบมามากมายขนาดไหน ก็ไม่เคยพ่ายแพ้ ไม่เคยตาย ฟื้นคืนชีพได้ตลอด การเสริมดวงตรงจุดนี้จะดีมากเลยครับ คือ หากมีโอกาสก็ทำการช่วยเหลือและบริจาคตามกำลังทรัพย์ หากพบเห็นหรือผู้คนที่ถูกไฟไหม้บ้าน ก็สามารถช่วยได้ด้วยการบริจาคข้าวสาร ปัจจัยต่างๆ น้ำดื่ม แล้วก็บริจาคเงินทองได้ตามกำลัง จุดนี้จะเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกได้เป็นอย่างดี มาถึงข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ก็คงจะไม่ยากสำหรับใครหลายๆคน คือการทำบุญกับพระที่บ้าน เราไม่ต้องไปทำบุญไกลที่ไหนเลยครับ เพียงแต่คุณทำบุญกับพระที่บ้าน ซึ่งก็คือพ่อแม่ หรือผู้ที่มีบุญคุณกับเรา เลี้ยงดูเรามา โดยการเลี้ยงดูอุ้มชูของท่านทำให้เรามีความสุข มีการเจริญเติบโต มีชีวิตที่ดี ทำแต่สิ่งดีๆ มีความตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน หากมีเวลาก็พาท่านไปเที่ยวหรือไปทานอาหารข้างนอกบ้านบ้าง เมื่อคุณเห็นท่านมีความสุข ยิ้มได้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ และมีความสุขตามไปด้วยแล้วครับ เป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง จะเป็นการเร่งให้เราประสบความสำเร็จและสมหวังได้เร็วยิ่งขึ้น ได้รับพลังความดีและแรงส่งจากผลบุญของพ่อแม่ หรือผู้มีบุญคุณนั้น จะให้พลังอานิสงส์สูงมาก ดังมีคำกล่าวที่ว่า หากท่านยังไม่เคยล้างห้องน้ำที่บ้าน ก็อย่าเพิ่งไปล้างห้องน้ำที่วัด หากท่านยังไม่เคยทำให้คนที่บ้านอิ่ม ก็อย่าเพิ่งไปใส่บาตรแล้วอัพรูปลงเฟซบุ๊ก หากท่านยังไม่เคยปล่อยวาง ก็อย่าเพิ่งไปปล่อยนกปล่อยปลา สิ่งที่มอบให้คนอื่น มักจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเรายังไม่สามารถทำให้ตัวเราหรือคนในครอบครัวของเรามีความสุขได้ แก้วที่ไม่มีน้ำไม่สามารถดับกระหายให้ผู้อื่นได้ จงเติมเต็มให้ตัวเองและคนในบ้านก่อน แล้วค่อยแบ่งปันให้ผู้อื่น มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับการจะทำบุญทำทาน ลองนำไปปฏิบัติตามกันดูนะครับ รับรองว่าถ้าท่านทำได้ตามนี้ ท่านก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญกันไปแบบมากมายเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จทุกประการครับ สาธุ สวัสดี